สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ จี ที อาร์ Bike วันนี้ก็มาแนะนำจักรยาน Hado นะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียม ล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด สปีด ด้านหลัง เจ็ด เกียร์นะครับ ด้านหน้าจะมี สาม จาน เกียร์ชิมาโน่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่อยากออกกำลังกายปั่นจักรยาน ถือว่าดีเลยนะครับ มีโช้ค แล้วก็ดิสเบรกนะครับ ล้อหน้าจะเป็นแกนปลดเร็วนะครับ มีบาร์เอ็นมาให้ด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับ เฟรมซ่อนสายด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้า จี ที อาร์ Bike นะครับ ร้านอยู่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต หมู่บ้านศุภาลัยบุรีคลองสี่ สำหรับรุ่นนี้ก็ราคาย่อมเยานะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาท เฉพาะช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศเลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ